วันนี้ผมพาทุกท่านมาที่วัดพิกุลทอง นะครับ จังหวัดสิงห์บุรีครับ เข้าไปดูวัดที่มีชื่อเสียง แล้วก็มีพระประธานที่สวยงามองค์ใหญ่อีกองค์นึงนะครับ เดี๋ยวเข้าไปดูพร้อมๆกันนะครับ ผมก็พาทุกท่านมาที่วัดพิกุลทองนะครับ ด้านหลังผมเนี่ยนะฮะพระประธานองค์ใหญ่ผมนี่ขนลุกมากเลยมองมาแต่ไกลเลยนะครับ สวยมากๆเลยนะครับ คิดถึงความศรัทธา ที่มีต่อพระสัมมาสัมพุทธเจ้า เดี๋ยวเข้าไปกราบ พระประธานองค์ใหญ่กันนะครับ ครับที่วัด พิกุลทองเนี่ยฮะจะมีสวนหย่อมไว้นั่งเล่นมากมายทำจากหินอ่อนวางเอาไว้เรียงราย ตรงด้านซ้ายและขวาของทางเข้านะฮะส่วนด้านหน้าเนี่ยก็จะเป็นสระน้ำแล้วก็ถึงจะเป็นองค์พระประธานนะครับ เดี๋ยวเราเดินอ้อมสระน้ำไปนะครับ แล้วก็จะไปถึง องค์พระนะครับ ทางผมก็คือองค์พระประธาน วัดพิกุลทองนะครับ ก็เป็นวัดของหลวงพ่อแพรวัดพิกุลทอง นี่เราอยู่ที่อำเภอท่าช้าง จังหวัดสิงห์บุรีครับ ถิ่นวีรชนคนกล้า ด้านหลังผมก็เป็นองค์พระประธานที่สวยมากๆ อีกองค์หนึ่งเมื่อเมื่อวันก่อนเราไปเที่ยวมาที่วัดเขาพระจันทร์วันนี้เรามาเที่ยวที่ วัดพิกุลทองครับอำเภออำเภอท่าช้าง จังหวัดสิงห์บุรีครับ เดี๋ยวเราเข้าไปกราบนมัสการกันก่อนนะครับ
รูปเดียวพอนะ จริงต้องดูหนูด้วย
ครับ ตอนนี้ผมออกจากสุโขทัยมาอยู่ทำงานลพบุรีก็เลยมีโอกาสได้มา เยี่ยมวัดวาราม ก็ตั้งใจจริงๆว่าจะมาหาเพื่อน เพื่อนแบทก่อสร้างดุสิตรุ่นสองพันแปด พระ พุทธสุวรรณมงคลมหามุนีนะครับ เราอยู่ตรงนี้แล้วโอ้สวยจริงๆเลยนะครับตรงนี้ ได้จับและสัมผัส องค์พระ แต่มีวาสนาได้มา วัดพิกุลทอง ไม่เคยมาเลย ก็คนมาวัดกันก็น้อยนะ ก็ทยอยทยอยกันมาครับ ทยอยกันมาแบบเนืองๆมีเวลาว่างก็มานะ อย่าห่างเหินพระพุทธศาสนาขอให้เรา อยู่กับพระพุทธศาสนาขอให้เรา รู้ศาสนา อยู่ใกล้ชิด อย่าห่างศาสนาอย่าไกลวัด นะครับ การอยู่ไกลไม่ได้หมายถึงตัวหรือร่างกายอยู่ที่จิตใจเราเนี่ยจะต้องอยู่กับ วัดอยู่กับธรรมะอยู่กับความดีงาม นี่ด้านหลังนะครับ เราอย่าไปหลงแต่วัตถุภายนอก เรา ต้องมีอีกด้านหนึ่งก็คือเรื่องจิตใจของเรา ทำบุญทำทานศาสนา นะครับ ตรงอีกฝั่งถนนเนี่ยก็จะเป็นพระอารามหลวงนู่นนะฮะวัดนู่นน่ะ แต่ตรงนี้มันเหมือนกับว่าเป็นพุทธสถานนะนะ พุทธศาสนาพุทธสถานนะ วัตถุประสงค์ผู้สร้างสามประการนะหนึ่งเพื่อเป็นพุทธานุสติระลึกถึงพระปัญญาคุณพระกรุณาคุณและพระวิสุทธิคุณ สองเพื่อเป็นทัศนานุตริยะสงเคราะห์ผู้ได้เห็นเลื่อมใสกราบไหว้เกิดบุญ เพื่อเป็นมูลนิธิ เพื่อเป็นบุญนิธิ ผู้บริจาคถือว่าสร้างขุมทรัพย์บำรุงการศึกษาสืบอายุพระพุทธศาสนา นะครับวางศิลาฤกษ์วันเสาร์ที่สองมีนาคมสองพันห้าร้อยสิบเจ็ดนี่ผมเกิดสองพันสิบแปดอายุผมเลยนะครับเนี่ยสี่สิบหกปี เวลาเก้านาฬิกาเก้านาทีครับ ฉลองวันที่สิบสาม สี่สิบห้ามีนาคมสองพันห้าร้อยยี่สิบสี่ สูงเฉพาะองค์ถึงพระเกศเนี่ยสิบห้าวาหนึ่งคืบเจ็ดนิ้ว สูงจากพื้นดินถึงสุดพระเกศในยี่สิบเอ็ดวา หนึ่งคืบสามนิ้วงบประมาณก่อสร้างทั้งหมดนะครับยี่สิบล้านห้าแสนห้าหมื่นสี่พันเก้าร้อย แปดสิบห้า บาทเศษ ไม่รวมวัสดุอุปกรณ์ก่อสร้างและเครื่องจักรที่ช่วยเหลือขอมอบไว้เป็นสมบัติในพระพุทธศาสนา นะครับ ขอ พี่น้อง ชาวศาสนาพุทธอย่าลืมศาสนาพุทธ จงช่วยกันทำนุบำรุงพระพุทธศาสนา ให้เจริญยิ่งขึ้นไปด้วยเถิน สาธุ วันนี้แดดไม่มีเลย ท้องฟ้าเนี่ย เหมือนกับถูกปกคลุมไว้ด้วยเมฆนะครับ ก็ไม่ร้อนเท่าไหร่นะครับวันนี้ ถือโอกาสมากราบ พระที่ วัดพิกุลทอง วัดที่มีชื่อเสียงของจังหวัดสิงห์บุรี วัดที่มีชื่อเสียงมากๆของจังหวัดสิงห์บุรีหลวงพ่อแพรนะครับ อีกที่หนึ่งคือวัดพระนอนจักรีเนี่ยนะฮะ ก็เป็นพระอารามหลวงเหมือนกันนะ ผมเคยไปมาแล้วล่ะที่นั่นนะแต่ว่านี่ผมยังไม่มีโอกาสได้ไปนะผมมาหาเพื่อน แบทก่อสร้างดุสิตที่ไม่ได้เจอกันมาถึง ยี่สิบสี่ ปี วันนี้จะไปหาเขาสักหน่อยนะ เอาละครับ เดี๋ยว เรา คงต้องออก เพราะว่าเรา ผมเสร็จแล้ว ผมกลับพระเสร็จแล้วนะครับ สาธุสาธุสาธุ เดี๋ยวเราไป เยี่ยมต่อบ้านเพื่อนแบทที่เขาขายแคคตัสนะฮะ ดังมากเลย อยู่แถวสิงห์บุรีนี่แหละครับ ตรงนี้ก็จะเป็น พระสังกัจจายองค์ที่ใหญ่ที่สุดในโลกนะครับ อยู่ที่วัดพิกุลทองนี่นะครับ ก็เดี๋ยวเข้าไปกราบนมัสการ เอ่อ พระสังกัจจาย ครับเช่นเคยครับผมก็มากับรถกระบะคู่ใจของผม มิตซูบิชิไททัน สองพันสิบสอง รถคู่กาย ในการ ออกมาทำงาน ออกมาทำบุญ นะครับ ครับผมก็ได้มายืนอยู่ที่หน้าวัดพิกุลทองพระอารามหลวงนะครับ ตำบลพิกุลทองอำเภอท่าช้างจังหวัดสิงห์บุรีนี่คือพระอารามหลวงอยู่ตรงฝั่งนี้นะครับส่วน เอ่อองค์พระใหญ่เนี่ยอยู่อีกฝั่งหนึ่งนะฮะ อยู่ด้านนู้นนะครับ ตรงนี้ก็เป็นถนน อยู่หน้าวัด นี่ก็พิกุลทองครับพระอารามหลวงเลยนะครับสวยงามมากๆเลยในวัดน่ะ